สวัสดีครับ กลับมาเจอกันใหม่กับ team Tango ผมแดนนะครับ วันนี้เป็น section ใหม่ของ Team Tango ชื่อว่า Tango Technical นะครับ ใน Tango Technical เนี่ยเราจะพูดถึงเทคนิคต่างๆของปืน หรือว่ากลไกของต่างๆของปืน ที่เพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกด LIKE กด subscribe ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับว่าอยากให้ Tango Technical พูดถึงอะไรบ้างนะครับผมมีอะไรสงสัยเกี่ยวกับปืนถามได้เลยเดี๋ยวเราจะมาตอบใน Tango Technical นะครับผมนอกจากนั้นนะครับถ้าเกิดอยากสนับสนุนทีม Tango นะครับผมเรามีผลิตภัณฑ์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเสื้อที่ผมใส่ Whiskey Tango Foxtrot นะครับมี War God ลองไปดูได้ที่เว็บไซต์โซเชียลมีเดียของ team Tango ที่อยู่ข้างล่างนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงว่า Silencer ทำงานยังไงนะครับผม เพื่อที่เราจะเข้าใจว่า Silencer ทำงานยังไง เราต้องเข้าใจว่าจุดประสงค์ของ Silencer คืออะไรนะครับผม Silencer หรือว่า Suppressor อันไหนก็ได้ก็คือที่เก็บเสียงนะครับ เวลาเรายิงปืนเนี่ย เสียงมันจะดังมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปืนสั้นก็ตามนะ เสียงมันมาจากอะไรบ้างนะครับผม เสียงของปืนมันจะมาจาก 3 อย่าง เสียงอันแรกที่มาจากปืนคือเสียงแก๊สที่ระเบิดปังเข้าไปเพื่อให้กระสุนออกมานะครับนั่นคือเสียงแรก เสียงที่ 2 คือเสียงนี้ จะบอกว่าอันนี้คือค่อนข้างดังคือเสียงกลไกของปืนเวลาทำงานนะครับผมไม่ใช่แค่ปืนสั้น ปืนอันนี้เคลียร์แล้วนะครับผมทุกครั้งที่ยิง เนี่ยเสียงเนี้ยมันดังมากเลยนะครับ ทุกครั้งที่ยิงมันจะมีเสียงกระแทกเหล็กแบบนี้ทุกครั้งเลยถามว่าเสียงนี้ดังไหมดังนะครับผมทั้งนั้นเสียงอันที่ 2 คือกลไกภายในของปืน เสียงที่ 3 ที่เกิดขึ้นจากเวลาเราใช้กระสุนทั่วๆไป กระสุนอะไรก็ได้ที่เร็วกว่าเสียงเขาเรียกว่า supersonic rounds นะครับผม กระสุนทั่วไปจะเร็วกว่าความเร็วเสียงอยู่แล้ว เมื่อกระสุนออกมาจากลำกล้องปั๊บแล้วก็ไปเร็วกว่าความเร็วเสียง สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือมันจะมีอีกเสียงหนึ่งนะครับ เวลามันผ่านความเร็วเสียงปั๊บมันจะมีเสียงควักดังมากๆนะครับผม3อย่างนี้รวมกันนะครับผมการระเบิดของปืน การเสียงกลไกของปืน แล้วก็การที่กระสุนออกมาแล้วไปเร็วกว่าเสียง 3 อย่างนี้รวมกันแล้วมันคือความดังของทุกครั้งที่เรากดไกและยิงปืนนะครับถ้างั้น Silencer มันช่วยตรงไหนบ้าง อย่างแรกคือสมมติว่าผมใส่ Silencer บนปลายกระบอกนี้ไม่ว่าจะเป็นปืนสั้นหรือปืนยาว ผมใส่ Silencer ไปปั๊บ สิ่งที่มันจะช่วยคือเวลาแก๊สมันออกมาจากปืน มันช่วยให้แก๊สพักอยู่ใน Silencer แล้วก็มันจะลดเสียงปั้ง อันนี้จากการระเบิดแก๊สนะครับ อันนี้ลดลงมา ถามว่า Silencer มันจะลดตรงนี้ไหม ไม่ลด ถามว่ามันจะลดกระสุนที่ออกมาผ่านความเร็วเสียงแล้วแคกดังๆไหม ก็ไม่ลดเหมือนกันนะครับถ้างั้นจริงๆแล้ว Silencer มีหน้าที่ที่จะลด 1 ใน 3 อย่างที่สร้างเสียงจากปืนนะครับผม โอเค เราเข้าใจตรงนี้แล้ว ถ้างั้น Silencer ลด 1 ใน 3 อย่าง นั่นคือเสียงปั้งระเบิดได้ยังไง วิธีที่ Silencer ทำงานนะครับ คือทุกครั้งที่ปืนยิงกระสุนออกมา มันมีการระเบิด แล้วก็แก๊สพวกนี้มันจะออกมา ถ้าเราตัด Silencer ครึ่งหนึ่งเลยเนี่ยใช่ไหมครับ สิ่งที่เราจะเห็นคือเขาเรียกว่า baffles ข้างในเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับช่องให้อากาศนะครับผ่านไป แล้วก็ทำให้มัน เย็นก่อนที่มันจะออกมา มันจะได้ไม่มีเสียงระเบิดดังเวลามันออกมาที่ปลายลำกล้องนะครับผม หน้าที่แค่นี้เลยนะครับผม ถ้างั้นเสียงที่ลดมาของ Silencer มันทำมาได้ยังไง มันทำมาจาก baffle หลาย ๆ อันที่ต่อเนื่องกัน ถ้างั้นยิ่งถ้าเรามี baffle ยิ่งยาวเท่าไหร่ หรือว่าภายในซับซ้อนเท่าไหร่ มันก็จะทำให้แก๊สนี่เย็นเร็วขึ้น แล้วก็เสียงก็จะลดลงมานะครับผม แต่ถามว่าเสียงมันลดลงมาแล้ว มันจะลดลงมาขนาดไหนนะครับสำหรับปืนสั้นแล้วกัน ถ้าปืนสั้นนะครับผมกระสุน 9 มม ทั่วๆไปนะครับผมยิงออกไปจากปืนมันจะอยู่ที่ระดับความดังประมาณ 160 นะครับ ถ้าเกิดใส่ silencer แล้วมันน่าจะลดลงมาเหลือประมาณ 140 100 130 ถึง 140 นะครับ อะไรก็ได้ที่เกิน 120 เนี่ย จะทำให้หูมนุษย์สามารถพังได้ ถ้าอย่างนั้นเสียงของกระสุนปืนสั้นที่ออกมาจาก ปืนแบบนี้นะครับผม เวลายิงไปแล้วถามว่ามันดังไหม มันดังอยู่ แต่ถามว่ามันดังน้อยลงไหม มันดังน้อยลงมาระดับหนึ่งเลยนะครับผม มันก็จะช่วยทำให้หน่วยรบพิเศษต่างๆ ที่กำลังจะไปบู๊เข้าไปในที่แคบๆ แล้วก็อาจจะไม่ได้ใส่ที่ป้องกันหู อย่างน้อยหูเขาอาจจะไม่พังมาก อาจจะพังแค่นิดเดียวนะครับ หรือว่าคนที่ใส่ที่ป้องกันหูแล้ว มันก็จะมาอยู่ในที่แคบๆแล้ว มันก็จะโอเคนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ silencer ช่วยนะครับผมก็คือช่วยทำให้ไม่มีไฟออกมาจากปลายกระบอกนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับ สมมุติว่าเราเป็น sniper ที่อยู่ไกลๆ แล้วก็ยิงศัตรูที่อยู่เขาอาจจะได้ยินเสียง แต่ไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนนะครับ นี่คือข้อดีของ silencer นะครับผม silencer มันจะทำให้แก๊สในปืนนะครับผมไม่เสียงดังเวลาออกมาจากปลายกระบอกแค่นี้โดยทำให้แก๊สมันเย็นลงโดยใช้ baffles นะครับผม โอเค เป็นข้อมูลเพิ่มนะครับ ถ้างั้น อีก 2 อย่างเราจะลดเสียงพวกนี้ได้ยังไงนะครับผมอันนี้นะครับ ลดลำบากมากนะครับ มันแทบจะลดไม่ได้เลย เพราะทุกครั้งปืนมันต้องทำงานนะครับผม แต่ข้อดีคือปืนอย่างเช่นพวกbolt action ที่เรายิงปั๊บ ปืนมันไม่มีการขยับเลย ถูกไหมครับ ทุกอย่างมันอยู่นิ่ง แล้วก็เมื่อไหร่เราพร้อมเราค่อยเปลี่ยนนะ พวกนี้มันก็จะช่วยตรงนี้ได้นะครับ มันก็จะช่วยทำให้ปืนเงียบลง แล้วก็กระสุนแหละที่ผ่านความเร็วเสียง จะทำยังไง ถ้างั้นเราก็ใช้กระสุนที่หนักกว่า มันจะได้ไม่ไปเร็วกว่าความเร็วเสียง รู้สึกว่าถ้าเกิดกระสุนมันเดินทางที่เกิน 1,200 หรือว่า 1,100 ฟุตต่อวินาทีนะครับ มันจะผ่านความเร็วเสียง ถ้างั้นเรายิงกระสุนที่ 900 ฟุตต่อวินาที มันก็จะไม่เร็วกว่าความเร็วเสียง มันก็จะทำให้เงียบลง ถ้างั้น ถ้าเรามี silencer นะครับผม แล้วก็เราใช้กระสุนที่อาจจะไม่เร็วกว่าความเร็วเสียง แล้วเราใช้ปืนอย่างเช่น bolt action ที่ยิงแล้ว เราไม่ต้องรีบขึ้นลำ เราพร้อมเมื่อไหร่ค่อยขึ้นลำอีกทีก็ได้นะครับ 3 อย่างนี้จะช่วยทำให้กระสุนเงียบลง ถามว่ามันจะเงียบแบบในหนังไหม ไม่มีทางเงียบกับในหนังนะครับผม อาจจะเงียบจนถึงจุดที่เราอาจจะไม่ต้องใส่ที่ป้องกันหูก็ได้ แต่เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ ทุกครั้งที่เราได้ยินแตรรถ ดังไหม ดัง แต่หูเราพังไหม ไม่พัง เราต้องใส่ที่ป้องกันหูไหมเวลาเราได้ยินแตรรถทีหนึ่งไม่ต้อง อย่าลืมนะครับว่ากระสุนที่ยิงออกมาจากปืนที่มี silencer ดังพอๆกับแตร ก็ถือว่าดังแต่หูเราไม่พังนะครับ นี่ก็คือจุดประสงค์ของ silencer ช่วยลด เสียงทำให้หูเราไม่พัง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยลดแสง แล้วก็ทำให้ศัตรูไม่รู้ว่าเราอยู่ที่จุดไหน ถ้างั้นนะครับผม silencer จุดประสงค์ก็คือลด 1 ใน 3 อย่างของปืนที่ทำเสียงนะครับ นั่นก็คือแก๊สที่ออกมานะครับ อย่างอื่นไม่ว่าเสียงของกระสุนหรือว่าเสียงของกลไกปืนของพวกนี้ไม่ได้เกี่ยวกับ silencer ถามว่า silencer มีข้อเสียไหม มีครับ ข้อเสียอันแรกคือปืนมันยาวขึ้น นะครับ สมมติว่าปืนสั้นติด silencer ปุ้ม มันยาวขนาดนี้ถือว่าเป็นข้อเสียไหม จากที่เมื่อก่อนผมมีอะไรแคบๆที่อยู่กับตัวผมตอนนี้ผมมีอะไรที่มันยาวกว่าขึ้นมาอีกฟุตหนึ่งถามว่านั่นเป็นข้อเสียไหมนั่นเป็นข้อเสียนะครับแล้วยิ่งปืนยาวยาวอยู่แล้ว แล้วก็อย่าลืมว่ากระสุนปืนยาว อย่างเช่น 5.56 หรือว่า 7.62 เนี่ย เสียงมันดังมากถ้างั้นเพื่อที่จะลดเสียงพวกนี้ เราต้องใช้ silencer ที่ยาวมากๆเลย มันก็เวอร์ไป อาจจะแบบยาวอย่างเงี้ย ถ้างั้นปืนที่ลำกล้อง 14 นิ้ว บวกไปอีก 6 7 8 นิ้ว มันก็กลายเป็น 20 นิ้ว ถ้างั้นปืนเนี่ยมันจะยาวนะครับผม นั่นคือข้อเสีย 1 อันของ silencer ข้อเสียอันที่ 2 ของ silencer คือเวลาเราใส่ silencer เข้าไปแล้ว เพราะว่ากระสุนมันจะอยู่ในลำกล้องนานขึ้น มันจะเปลี่ยนวิธีกระสุนนะครับ มันอาจจะทำให้กระสุนเดินทางเร็วขึ้น แล้วก็สมมุติว่าก่อนที่ผมใส่ silencer ผมเล็งตรงนี้ มันเข้าตรงนี้ แต่เวลาผมใส่ silencer แล้ว point of impact มันจะเปลี่ยนไป จุดที่กระสุนโดนที่เราเล็งอ่ะมันจะเปลี่ยนไป ถ้างั้นเวลาเราใส่ silencer มีสิทธิ์นะครับ ไม่ใช่ทุกครั้ง 100%แต่มีสิทธิ์ว่าเราต้องปรับศูนย์red dot หรือว่าศูนย์ scope เราใหม่อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ข้อเสียที่ 3 คือ silencer ถ้าเกิดเรายิงเยอะๆแล้วปั๊บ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 พวกแก๊สมันเข้าไปข้างใน ถ้าเราทำอย่างนั้นไปเรื่อยๆ มันทำให้ silencer ร้อน ถ้างั้นเวลาเราใช้ silencer เราไม่สามารถที่จะยิงรัวๆได้นานๆนะครับ มันจะทำให้ silencer ร้อนเกินไป แล้วก็พังแล้วก็ในที่สุดปืนมันก็จะยิงไม่ได้ ข้อเสียที่ 4 ของการ silencer คือปืนมันจะสกปรกกว่าเดิมหมายความว่าอะไร เพราะว่าแก๊สมันอยู่ในปืนนานขึ้น แล้วก็มันมีแก๊สที่กลับไปในปืนเยอะขึ้นนะครับ มันจะทำให้ปืนสกปรกกว่าเดิมเพราะฉะนั้น คนที่ใช้ silencer ต้องทำความสะอาดปืนบ่อยๆ เพราะว่ามันจะมี ดินปืนอะไรเหลืออยู่ในปืนเยอะขึ้นครับ
Silencer แทบจะไม่มีข้อเสียเลยแถมเป็นข้อดีด้วยซ้ำ ทำไมประเทศไทยถึงผิดกฎหมาย
จริงๆ แล้วไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะ แต่เกือบจะทั้งโลกเลย ทั้งโลกมีความคิดแดนว่าเพราะว่าหนังที่ Silencer เนี่ยมันเงียบ ตอนนี้นะครับผมรู้สึกว่าบางประเทศ ถ้าผมจำไม่ผิดสโลเวเนียคือหนึ่งประเทศที่ตอนนี้เหมือนจะบังคับให้ทุกคนใส่ silencer เวลายิงปืน เพราะว่าอะไร เพราะว่ามลพิษเสียงมาลดลงในการยิงปืน อย่าลืมว่าถ้าเกิดเราไปสนามยิงปืนในเสียงมันปัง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 คนอยู่แถวนั้นก็ดังสนามยิงปืนก็ต้องไปอยู่ไกลๆ ถ้างั้นสมมติว่าทุกคนมี silencer นะครับแล้วก็ไปที่สนามยิงปืนเสียงมันอาจจะดังแค่นี้ มันดัง แต่ถามว่ามันดังจนคนข้างบ้านจะบ่นไหม ไม่บ่นนะครับผม แต่ทำไม silencer ถึงผิดกฎหมาย แดนคิดว่าคนดูหนังเยอะเกินไป หรือว่าคนมีความคิดว่า silencer มันจะพิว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 จริง ๆ แล้วมันไม่ได้เงียบขนาดนั้นเลยนะครับ น่าจะเกี่ยวข้องกับความเข้าใจผิด แล้วก็โดยเฉพาะในว่าเกี่ยวกับความเข้าใจผิดเกี่ยวกับหนังว่านึกว่า silencer มันเป็นสิ่งที่ทำให้ปืนเงียบนะครับผม คือเกี่ยวกับคนที่ไม่รู้แล้วก็สร้างกฎเกี่ยวกับของพวกนี้ขึ้นมานะครับ silencer ควรจะผิดกฎหมายไหมไม่ควร แล้วก็มันควรจะเป็นสิ่งบังคับมากกว่า โอเค อันนี้ก็จะเป็น Tango Technical อันแรกที่เราจะมาคุยถึง Silencer ทำงานยังไง หรือว่าจุดประสงค์ของ Silencer นะครับ หวังว่าทุกคนคงชอบนะครับ ยังไง ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกด like subscribe ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็มาที่เว็บไซต์ของเรามาดูผลิตภัณฑ์ของเราได้ หรือว่าทักเราที่โซเชียลมีเดียของ Team Tango ทุกคนขอบคุณมากครับ We are the Sheepdog. Peace.